สวัสดีค่ะแอลค่ะเจอกันที่เต็นท์สมบัติสาขาตาคำเอ็นนะคะรถสวยคุณภาพดีราคาถูกต้องที่เราค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาชมรถคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Hilux Revo ค่ะคันนี้จะเป็นเครื่อง 2008 นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปี 19 ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมเลยนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ Daylight ค่ะ คันนี้จะเป็นสีขาวสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยค่ะลูกค้าคันนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะฝาครอบจะเป็นโครเมียมค่ะตัดกับสีดำด้านนะคะ ด้ามจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเพลา L เลยค่ะลูกค้า คันนี้นะคะเราเสริมแหนบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับคอกเตี้ยเลยค่ะลูกค้าคันนี้นะคะลูกค้าออกไปพร้อมใช้เลยค่ะเราลงเล่มให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะด้านท้ายนะคะจะเป็นตัวสัญลักษณ์ Toyota Hilux Revo นะคะ สวยมากค่ะคันนี้พร้อมใช้เลย เดี๋ยวจะพามาดูด้านในกันนะคะลูกค้า คันนี้นะคะภายในจะเป็นคอนโซลสีดำค่ะลูกค้า เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้า ไมล์นะคะคันนี้ไมล์น้อยมากค่ะลูกค้าไมล์เพียง 80,000 เองนะคะ ภายในเรียบหรูค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูห้องเครื่องกันนะคะลูกค้า คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องเดิมเลยค่ะ เดิมๆทั้งคันเพศเดิมนะคะลูกค้า ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมค่ะน็อตยังไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะคะ ใหม่มากค่ะคันนี้ คานเป็นคานเดิมหมดเลยนะคะ ค่ะคันนี้นะคะราคาเพียงแค่ 495,000 บาทคันนี้ปี 19 เลยนะคะลูกค้าเครื่องเดิมสีเดิมเดิมๆทั้งคันค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 367988 นะคะ หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจรถมือ 2 รถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรีนะคะ มีเพจใหม่อีกเพจหนึ่งค่ะ สมบัติคาร์เซ็นเตอร์สาขาท่าม่วง รถมือ 2 กาญจนบุรีนะคะ เข้าไปดูเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะลูกค้า ค่ะโปรโมชั่นนะคะ ออกรถวันนี้นะคะขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันนะคะ หรือถ้าลูกค้ามีเครดิตนะคะ สามารถทำเป็นดอกเบี้ยพิเศษได้เลยค่ะลูกค้า